ผู้ชายใส่ทองละหมาดจะใช้ได้ไหมมีคนมาเตือนแล้วแต่เขาบอกว่าไม่ต้องยุ่งเรื่องนี่มันเรื่องของฉันเขารับผิดชอบเองแบบนี้อาจารย์ครับจะตอบกับคนคนนี้ยังไงดี
บิสมิลลาห์ลอฮุมะศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัดวัลลอฮุตะอาลาอาลัม ผมพูดไม่ได้เป็นประโยชน์กับคนหนึ่งคนใดหรือว่าเข้าข้างคนหนึ่งคนใดนะ
ครับ
พี่น้องคนที่ใส่ทองละหมาดเนี่ย
อือฮึ
วัลลอฮุตะอาลาอาลัมละหมาด ใช้ได้อินชาอัลลอฮ์แต่ผลบุญบกพร่อง
อือฮึ
ผลบุญบกพร่อง
ครับ
เพราะว่าทองเนี่ย มันบาปตั้งแต่ยังไม่ใส่ละหมาดแล้ว
อือฮึ
นะใส่นอกละหมาดก็บาป
ครับ
ยิ่งไปใส่ในละหมาดถือว่าเข้าใกล้เข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสภาพที่เราฝ่าฝืนต่อพระองค์อย่างชัดเจนเลย
อืม
พี่น้องไปใส่ในโอกาสอื่นๆก็มันไปหาคนมันไปหาชาวบ้านเขา
ครับ
มันจะใส่ไปนะมันเป็นเพราะมันนึกถึงชาวบ้าน
อือฮึ
แต่นี่มายืนต่อหน้าพระพักตร์อัลลอฮ์นี่ไม่ได้เกรงใจอัลลอฮ์เลยนะ
อืม
เหมือนกับสมมติว่า อาจารย์ผมรู้อาจารย์มุริดนี่ไม่ชอบอะไรสักอย่างนึงไม่ชอบน้ำหอมกลิ่นเนี่ย
ครับ ครับ
และผมใส่ไปให้อาจารย์มุริดหมั่นไส้ให้อาจารย์มุริดมึนหัวเนี่ย
ครับ
แม้มันไม่รู้หรือไงว่าเราไม่ชอบกลิ่นนี้เรา
ก็ผมแพ้อยู่เนี่ยยังจะใส่มาอีก
ใช่ แล้วนี่ก็รู้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงไม่โปรดเลยที่จะเห็นบ่าวของพระองค์สวมทอง
ครับ อืม ครับ
นะมุสลิมีนผู้ชายบุรุษเพศสวมทองเนี่ยนบีบอกแล้วถ้าสวมในดุนยาในวันกิยามะห์ไม่ต้องเอาแกเอาไปแล้วเนี่ยในดุนยางั้นอาคิเราะห์แกไม่ต้องเอา
อืม ครับ
งั้นการสวมทองเนี่ยมันบาปตั้งแต่ก่อนละหมาดแล้ว
อืม
ฉะนั้นพอมาใส่ในละหมาดละหมาดได้ใช้ได้เพราะมันคนละเรื่องกัน
ครับ มันไม่ใช่นะยิส
นะ มันไม่ใช่นะยิสและมันไม่ใช่สลัดของการซ้อไม่ซ้อละหมาดมันเป็นเรื่องนอกกายเป็นเรื่องของเฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับเหมือนกับพกปากกาเหมือนกับอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับผม อือฮึ ครับ
เหมือนกับปากกาด้ามทองนาฬิกา เรือนทองหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันมีความผิดในฐานะที่เราสวมใส่เราพกพาทองคำเป็นเครื่องประดับ แต่ว่าถ้าเอามาใส่ในการละหมาดแน่นอนครับมันบาปมาตั้งแต่แรกเลยและพอไปในการละหมาดเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบกับตัวละหมาดว่าจะทำให้ซ้อหรือไม่ซ้อแต่มันกระทบกับผลบุญในการละหมาดของพวกเราเหมือนกับสวมผ้าไหมนะครับสวมได้ใส่ผ้าไหมละหมาดได้ซ้อแต่ว่า
ครับ
มันก็มีรายละเอียดของเขาในส่วนนี้ งั้นผมแนะนำกับพี่น้องนะ อย่าสวมเลยดีกว่าทองคำนะ
ครับ
ให้เมียให้ลูกอะไรไปหรือจะเอาไปขายไปเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นก็ได้
อืม
นะพี่น้องมีทองเยอะอ่ะไปขายแล้วมาซื้อมอเตอร์ไซค์มาซื้ออย่างอื่นเก็บเอาไว้ยังจะดีกว่า นะหรือให้ภรรยาไปอ่ะบางให้ทองนะบางไม่ได้ใช้บางใช้ไม่ได้
ครับผม
นะเธอเอาไปนะเธอจะไปทำอะไรก็เรื่องของเธอ
อือฮึ
นะ อย่างนี้จะดีกว่านะท่านนาคเองเนี่ยทัศนะของนักวิทยาการมุฮักกิกินจริงๆเขาก็
ครับ ครับต้องเลือกนะ ครับ
ให้ถอดนะเขาไม่ให้สวม
แต่คนโบราณชอบนะครับ
ใช่เพราะก็จะผูกนาค
เด็กๆคนโบราณนะครับอือฮึ
ทำหนามเตยทำอะไรใช้นาคกัน
ครับ
แต่ว่านักวิทยาการส่วนใหญ่นะแม้กระทั่งทางเมื่อก่อนผมเอง ได้ยินคำฟัตวาของ ทาง ฟตอนี
ครับอือฮึ
นะมหาลัยฟตอนีและอะไรนะครับก็ฟัตวาไม่อนุญาต
อือฮึ
โดยด้วยความที่ว่า พี่น้องทางภาคใต้เวลาเขาผูกแหวนเนี่ย
ครับ
เขาจะ แทรก เขาเรียกอะไรนะนาคไปด้วยแทรกนาคไปด้วย
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งมันไม่น่าจะถูกต้อง
อือฮึ
ในพวกด็อกเตอร์พวกเรานี่เขาก็อนุญาตให้ใส่ผมเคยได้ยินด็อกเตอร์บอกว่า
ครับ
ใส่นาคเยอะแค่ไหนก็บาปเท่านั้น
อืม
เพราะว่าในนาคเนี่ยมันมีส่วนผสมของทองคำทองแดงเงินแล้วก็อะไรอีกสองอย่างนะทั้งหมดมัน5อย่างโดยประมาณที่จะทำให้
ครับ
เกิดเป็นนาคขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นสีนาคขึ้นมาเนี่ย
ครับเป็นสีแบบนาคนะครับอือฮึ อืมครับผมคนโบราณก็จะชอบ
มันทองคำขาวผมยึดทัศนะไม่อนุญาตทองคำขาว
นะครับ ทองคำขาวนะครับ
นะไม่ใช่ทองขาวทองคำขาว
อือฮึ
ทองขาวอย่างนึง
คนละอันกันนะ
คนละอย่างกัน
ครับผมนะครับ
ทองคำขาวเนี่ยต้องไปถามพี่นุช
ครับ
ลูกพี่นุชคุณหมอนะครับรู้เลยนะครับคุณหมอเนี่ยอธิบายเป็นฉากเลยว่าเขาทำเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะเรื่องทองเรื่องอะไรอยู่
ครับ อ่าฮะ
<coughs> ทองคำขาวก็คือทองคำเหลือง
ครับ
เพียงแต่ว่าใส่แร่เอาไปอีกสามหรือสี่อย่าง
อ่าฮะ อ๋อครับผม
จากทองคำเหลืองที่มันเนื้ออ่อนมันขึ้นรูปได้ง่ายหักง่ายงอง่าย เบี้ยวง่ายบิดง่าย
ครับ
พอไปทำเป็นทองคำขาวโลหะแข็งกว่า
อืม
นะครับแข็งกว่ากันมากๆเลยหลายเท่าเลยนะครับและมีความเงาในขณะที่ทองคำเหลืองไม่เงา
ครับ อือฮึ
แต่ทองคำขาวเงาเป็นประกายเหมือนสแตนเลสเหมือนอะไรพวกนั้นเลย
ครับ
นะครับยังมีราคาที่แพงกว่า
ครับอันนี้คนละอย่างกัน
คนละอย่างกัน
นะครับโอ้โหอันนี้รายละเอียดเยอะมากเลยพี่น้องครับแม่ นะก็อยาก
ทองขาวถูกกว่าทองขาวถูกขายเป็นกิโลเดี๋ยวมัน
ทองขาวนี่มันไม่ใช่ทองแท้ๆไม่ใช่ไม่มีส่วนทองนะครับ
เป็นแร่ชนิดหนึ่งแต่เป็น
ครับแต่มันชื่อใช่ไหมครับ
นะครับ ชื่อ
แล้วก็อีกอันหนึ่งอาจารย์แพลตินัมแพลตินัม
แพลตินัมแพลตินัมนี่ใกล้กับทองคำขาว
อืม
แต่ไม่ได้มาจากทอง
ครับที่เป็นรายละเอียดแบบนี้
ของฟัตวาของเชคอับดุลอาซิซอาลูเชคเนี่ย
ครับ
ใครสวมทองคำขาวบาป
อืม
ใครมีทองคำขาวต้องออกซะกาตเพราะมันคือทองคำเหลือง
อืม
อันนี้ฟัตวาของ เชคอับดุลอาซิซอาลูเชค
ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์